สวัสดีค่ะ techyladygogo ค่ะ มาดูกันนะคะว่า PAMBOX กล่องของเดือนพฤศจิกายน สองห้าห้าห้า November สองพันสิบสอง นี้มีอะไรบ้างค่ะ อยากรู้ก็มาดูกันเลยค่ะ PAMBOX นะคะ ก็จะส่งมาด้วยพัสดุลงทะเบียน อี เอ็ม เอส แบบนี้นะคะ ก่อนที่เขาจะส่งมาเนี่ย เขาก็จะส่ง อี เอ็ม เอส tracking number มาให้ทางอีเมลก่อนนะคะ ก็เป็นกล่องไปรษณีย์สี น้ำตาลน้ำตาลนะคะ เขียนว่า PAMBOX ด้านหลังด้านข้างนะคะ แต่ด้านหน้าเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นอะไรที่โกโก้ชอบมากเลยอ่ะ มันไว้ดึงได้นะคะ สะใจมาก เปิดกล่องออกมาก็จะเป็น PAMBOX สีชมพูอยู่ด้านในแบบนี้ค่ะ ดูข้างในกันเลยนะคะ เดือนนี้มีการทักทายนะคะ เก๋มากเลย เป็นแบบเอารูปเครื่องสำเอากล่อง เอาขวดเครื่องสำอางมาเรียงเป็นคำว่า PAMBOX นะคะ PAMBOX November นะคะ ด้านหลังก็จะมีคำทักทายนะคะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ หลังจากฤดูฝนที่โปรยปลายผ่านไป แป๊บเดียวก็จะเข้าเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ สองพันสิบสาม แล้วนะคะ บางท่านก็อาจจะได้สัมผัสกับลมเย็นๆสบายๆและเทศกาลลอยกระทงที่ผ่านมา PAMBOX เดือนพฤศจิกายนนี้เราก็ได้รวบรวมผลิตภัณฑ์หลากหลาย ทั้งแบรนด์ที่รู้จักกันดีและแบรนด์ใหม่มาให้ชมกันค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรในกล่องบ้าง
เดือนนี้มี
สิ่งที่เปลี่ยนไปนะคะ คือด้านในอ่ะ มันไม่มีลายหัวใจแล้วนะคะ หัวใจของฉัน ใครขโมยหัวใจของโกโก้ไป ถ้าเกิดเป็นกล่องของเดือนก่อนเนี่ยด้านในนะคะ มันจะมีเป็นแบบลายหัวใจแบบนี้ แต่เดือนนี้ไม่มีแล้วนะคะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรนะคะ เราสนใจของข้างในมากกว่า เรามาดูของข้างในกันเลยค่ะ เดือนนี้นะคะก็มาเป็นถุงกำมะหยี่เหมือนเดิมนะคะ ได้ถุงกำมะหยี่มาสามถุงแล้วนะคะนะคะ
ชิ้นแรก
เป็นชิ้นโปรดเลยนะคะ Laneige Water Sleeping Pack อี เอ็กซ์ นะคะ เป็นมาสก์ที่สามารถทา ทิ้งไว้ก่อนนอนได้เลยนะคะ ทิ้งไว้ทั้งคืนได้เลย จะช่วยบำรุงแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้านะคะ เนื้อเจลก็เป็นสีเป็นเจลฟ้าใสแบบนี้นะคะ เวลาใช้เนี่ยก็คือก่อนนอนนะคะ ทาประมาณเท่ากับเหรียญบาทให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ มันจะมีกลิ่นหอมอโรมาอ่อนๆ ที่แบบจะช่วยให้หลับสบายด้วยนะคะ แต่ว่าเวลาทาไปเนี่ยเจลมันจะไม่ซึมไปทันทีนะคะ มันจะเหมือนกับมีเจลเคลือบผิวหน้านะคะ มันจะช่วยให้ความชุ่มชื้นกับผิวได้ยาวนานถึงเก้าชั่วโมงเลย แต่ว่า มันมีเหมือนกับขนขนกำมะหยี่จาก จากถุงนะคะมาติดด้วยนะคะเนี่ยนิดนึงแต่ดีมันไม่เข้าไปข้างในนะคะ อันนี้ขนาดจริง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ได้มาขนาดทดลองนะคะ ยี่สิบ มิลลิลิตร นะคะ ยี่สิบ มิลลิลิตร เนี่ยก็ใช้ได้สมมติใช้อาทิตย์ละสองครั้งเนี่ยก็ใช้ได้เป็นเดือนเลยนะที่สองนะคะ Egyptian Magic ค่ะ เป็นครีมในตำนานนะคะ ใช้ได้ทุกอย่างเลย ใช้ได้ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเลยนะคะ ข้างในเนี่ยมันจะเป็นซองสามซองนะคะ ซองละสามมิลลิลิตร นะคะ สามซองก็เก้ามิลลิลิตร ใช้ได้นานเลยนะคะ พกพาสะดวกดี เป็นครีมที่มีส่วนผสมจากธรรมชาตินะคะ ก็จะมีน้ำมันมะกอก ขี้ผึ้ง น้ำผึ้ง เกสรผึ้งนะคะ Royal Jelly แล้วก็ Propolis นะคะ จะเป็นธรรมชาตินะคะ เหมือนกับขี้ผึ้งนะคะ เป็นสีครีมเหลืองอ่อนๆแบบนี้ เวลาใช้ก็ warm กับนิ้วก่อนนะคะ เนี่ยจากขี้ผึ้งมันก็จะ warm กลายเป็นเหมือนกับน้ำมันนะคะ แล้วเราก็ไปทาบริเวณที่ต้องการ เพิ่มความชุ่มชื้นได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเล็บ ใบหน้า ผม ศอกนะคะ เท้าก็ได้ ถ้าทาเท้าก็ใส่ถุงเท้าก่อนนอนเท้าก็จะนุ่มเลย แต่กลิ่นมันจะเป็นธรรมชาติไม่มีน้ำหอมเลยนะคะ กลิ่นแบบน้ำมันมะกอกขี้ผึ้ง ชัดมากเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดใครชอบธรรมชาติหรือว่าแพ้น้ำหอมเนี่ย ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะคะ จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื้น แต่ว่าไม่ได้ช่วยให้ผิวขาวหรือว่าลดริ้วรอยอะไรนะคะ อันนี้ขนาดจริง หนึ่งร้อยสิบแปดมิลลิลิตร หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ ดีเลย ได้อีกสามซองไปลองใช้นะคะ Egyptian Magic เนี่ยก็จะมาในหลายๆ Beauty Box เลยนะคะ คงเป็นที่รู้จักกันดีเป็นอะไรที่ฮิตมากเลย สองชิ้นต่อไปนะคะเป็นของ Earth นะคะ Earth Unforgettable ชิ้นแรกนะคะเป็น Earth Unforgettable Everyday High Protection Body Lotion เอส พี เอฟ หกสิบ พี เอ สามบวกนะคะ เป็นโลชั่นป้องกันแสงแดดเนื้อบางเบา ช่วยบำรุงผิวกายกระตุ้นการไหลเวียน และการสร้างคอลลาเจน ปกป้อง ดี เอ็น เอ จากการถูกทำลายด้วยแสงแดด ผิวจะกระจ่างใสและอ่อนเยาว์นะคะ ก็ทาก่อนออกแดดอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะคะ เนื้อครีมกันแดดก็จะเป็น สีขาวแบบนี้นะคะ ขนาดจริง หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แปดร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ชิ้นต่อไปของ Earth เหมือนกันนะคะ เป็น Earth Unforgettable Super High Body Protection Wipes เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ สองบวกนะคะ เป็นแผ่นเช็ดผิวกายที่ปกป้องแสงแดดไปด้วยในตัวนะคะ ช่วยบำรุงผิวกายกระตุ้นการไหลเวียน และการสร้างคอลลาเจนปกป้อง ดี เอ็น เอ ผิวกระจ่างใสอ่อนเยาว์เช่นกันค่ะ วิธีใช้ก็ดึงแผ่นออกจากซอง เช็ดให้ทั่วผิวกาย แล้วก็ ทิ้งไว้ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาทีก่อนออกแดดนะคะ แกะให้ดูนะคะ ด้านในก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหมือนทิชชู่เปียกนะคะ ชุ่มชุ่ม สารกันแดดนะคะ กลิ่นอ่อนๆไม่ไม่ฉุนเลยนะคะ เช็ดแล้วก็อืมง่ายดีไม่มีความมัน ดีนะคะ พกสะดวกดีแบบบางทีเราไปไหนมาไหนเราก็ไม่อยากพกครีมกันแดดเป็นหลอดๆนะคะ พกงี้ไว้ ก็ดีเลย อันนี้ขนาดจริงนะคะ เป็นกล่องกล่องละสิบแผ่นนะคะ กล่องละสี่ร้อยเก้าสิบบาทค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ เป็นของแบรนด์ L'Occitane นะคะ ก็ได้มาเป็นซองขนาดทดลองทั้งหมดหกซองนะคะ มาดูซองแรกนะคะ เป็น L'Occitane นะคะ เป็นซองสีฟ้าๆนะคะ Aromacology Relaxing Hand Cream นะคะ เป็น Hand Balm เนื้อครีมบางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะ มีส่วนผสมพิเศษที่ลงตัวของ Shea Butter และน้ำมันสกัดจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ Lavender ต้นชาและ Geranium นะคะ ช่วยถนอมผิวมือให้นุ่มเนียนนุ่มนะคะ ก็ได้มาขนาด ห้ามิลลิลิตร นะคะ ขนาดจริง ห้าสิบมิลลิลิตร แปดร้อยเจ็ดสิบห้า บาทค่ะ แล้วก็อีกสองซองนะคะ เป็น Pivoine Delicate Eau de Toilette นะคะ เป็นน้ำหอมกลิ่นหวานหอมจากดอกพีโอนีและกลิ่นหอมสดชื่นของดอกกุหลาบและลิลลี่ มีส่วนผสมของสารสกัดจากพีโอนีธรรมชาติทำให้ได้น้ำหอมที่เปลี่ยนไปด้วยความหอมละมุนจากกลีบดอกไม้นะคะ ตอนแรกโกโก้เห็นเป็นซองๆแบบนี้ก็คิดว่าข้างในมันจะเป็นน้ำนะคะ ก็แบบเจาะรูแล้วก็บีบตกกระจายมากเลยคิดว่ามันแห้งแล้วไม่มีไม่มีน้ำออกมานะคะ ก็เลยแบบเปิดทั้งซองเลยนะคะ ข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นทิชชู่เป็นเนื้อเยื่อซับน้ำหอมเอาไว้นะคะ กลิ่นก็หอมแบบกุหลาบนะคะ เช็ดตามจุดที่ผจญ หอมดีนะคะ ได้มาซองละ ศูนย์จุดสามมิลลิลิตร นะคะ สองซอง น้อยไปนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดได้มาเป็นแบบหลอดๆเล็กๆ ก็น่าจะดีกว่านะคะ ค่ะ สองซองต่อไปของ L'Occitane นะคะ Angelica ยู วี Shield เอส พี เอฟ สี่สิบ เป็น Moisturizer ที่มีส่วนผสมของสารกันแดด เนื้อบางเบาเนียนนุ่ม ประกอบด้วย Angelica Water ที่ช่วยคืนความชุ่มชื่นให้กับผิวอย่างเป็นธรรมชาติ และ Angelica Essential Oil ช่วยเพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวนะคะ ขนาดจริง สามสิบมิลลิลิตร หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาท ได้มาสองซองนะคะ ซองละ หนึ่งมิลลิลิตร นะคะ ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะของ L'Occitane Angelica Hydration Cream เป็น Moisturizer ที่มีส่วนผสมหลักของ Angelica ธรรมชาติจากแคว้นโดรมของประเทศฝรั่งเศส ช่วยเติมน้ำให้กับผิวพร้อมคืนความสดใสและให้ความชุ่มชื้นแก่ผิว พร้อมปกป้องผิวจากอนุมูลอิสระนะคะ ขนาดจริง ห้าสิบมิลลิลิตร สองพันสามร้อยห้าสิบห้า บาท อันนี้ก็ได้มาหนึ่งซองเล็กๆ หนึ่งมิลลิลิตร นะคะ L'Occitane มีคูปองส่วนลดมาให้ด้วยนะคะ เป็นคูปองส่วนลด สองร้อย บาท ถ้าเกิดซื้อสินค้าต่อครั้ง สองพัน บาทขึ้นไปนะคะ หมดอายุ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ หมดแล้วค่ะถุงกำมะหยี่อย่างนี้มา
ก็ได้ค่ะ
สาม เดือนแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เดือนหน้า อยากให้ PAMBOX ลองเปลี่ยนบ้างนะคะ เป็นแบบว่าถุงเป็นกระเป๋าเครื่องสำอาง หรือว่าถ้ายังเป็นถุงเนี่ยก็อยากให้เปลี่ยนผ้านิดนึงนะคะ เพราะว่ากำมะหยี่มันหลุดเข้าไปในเครื่องสำอางคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ขอบคุณนะคะ
ที่ชมโกโก้แกะกล่อง PAMBOX เดือนพฤศจิกายนจนจบนะคะ แล้วก็ขอบคุณ PAMBOX ด้วยที่ส่งกล่องมาให้โกโก้ทำรีวิวนะคะ ถ้าเดือนหน้า PAMBOX ยังส่งกล่องมาให้โกโก้อีกก็พบกันใหม่กล่องหน้านะไปก่อนนะคะ
วันนี้โกโก้ไปค่ะ
บ๊ายบาย